บรรยายหลักธรรมคำสอนของแต่ละศาสนา นะครับ ซึ่งนะครับน้องๆที่นั่งด้านหน้านะครับ เห็นด้วยนะ ครับ
นะประหารชีวิต นักบุญชื่อวาเลนไทน์ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่การที่เสียสละ เป็นวันที่เสียสละเพื่อความรักไม่ใช่วันแห่งความรักใครที่มีความรักที่บริสุทธิ์ต่อเรา นั่นแหละวันนี้วันวาเลนไทน์มันต้องไปกราบพ่อกราบแม่ต้องเอาดอกไม้ไปให้คุณพ่อคุณแม่นะข้างนอกก็ฟิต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 ข้างนอกฟิตเดินไม่ได้เห็นเขาพระสุเมรุมาตั้งแต่ไกลแล้วนะ มีผู้ชายคนไหนแล้วเจอแล้วบอกใช่เลยแม่ของลูกหลวงเสด็จไปทานข้าวกับแม่ที่วังสระประทุมอาทิตย์ละห้าวันรู้ว่าแม่ไม้ใกล้ฝั่งให้กำลังใจแม่รู้สมเด็จย่าชอบทานผักในหลวงเอาผักมาพันพันพันจิ้มใส่ช้อนแม่ทานเสียสิแม่สมเด็จย่ากอดในหลวงท่านเข้าถึงจิตใจของคนไทยได้ทุกๆคน ขอบคุณที่วันนี้พระองค์จะมีแขนขาเพิ่มขึ้นอีกทรงงานหนักเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิตอะไรกับพ่อแม่ลูก ขอโทษ อยากจะสัญญาอะไรกับท่านลูก ว่าจะผ่าน สิ พ่อบอกรักตอน
ในช่วงบ่ายเราจะได้พบกับศาสนสถานที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่เราจะร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของสังคม
เนื่องในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้มีวันสำคัญคือ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ตรงกับวันเพ็ญเดือนสามคือวันมาฆบูชาถือว่าวันนี้เป็นวันแห่งความกตัญญูและวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์อีกด้วย และในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันแห่งความรัก ที่วัยรุ่นนิยมแสดงออกซึ่งความรักต่อกัน และมีค่านิยมที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยจนนำไปสู่การตั้งครรภ์ จำเป็นที่จะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจ แสดงออกถึงความรัก ทางสร้างสรรค์ควบคู่กับความรับผิดชอบให้กับเด็กและเยาวชน
ตามนโยบายของรัฐบาลคือ Thailand สี่จุดศูนย์ ดังนั้นเด็กเยาวชนไทยเราก็ต้องเตรียมตัวเป็นคนไทย สี่จุดศูนย์ ด้วยใช่ไหมครับ วันนี้เราก็ต้องเป็นเด็กและเยาวชนไทย สี่จุดศูนย์ เหมือนกัน ขอให้ทุกพวกเราทุกคนนะครับใช้วันแห่งความรักนี้มอบความรักความเอื้ออาทรนะครับและประพฤติปฏิบัติตามหลักศาสนานะครับไม่ว่าเป็นการพูดดีคิดดีทำดีนะครับทั้งกายวาจาใจนะครับ เพียงเท่านี้สังคมก็จะอยู่อย่างน่าอยู่และสงบสุขนะครับขอให้เด็กและเยาวชนที่เป็นคนรุ่นใหม่ ได้รู้จักตั้งเป้าหมายของตัวเองนะครับ เพื่อไปสู่อนาคต ที่ก้าวหน้านะครับ มีคุณธรรม มีจริยธรรม และมีจิตอาสา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ และสังคม รวมทั้งสืบสานแนวพระดำรินำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ มีความรักความสามัคคี มีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะเดินก้าวหน้าขับเคลื่อนประเทศของเราไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
เตรียมทุนการศึกษาให้น้องๆจากยุพราชวิทยาลัยถึงศึกษาให้กับน้องๆร่วมกับทีมพมของเรา
ว่างจากกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ ก็จะมาช่วยพวกเรา โครงการ จัดรายการวิทยุนะคะ แล้ว น่าจะ เคล็ดลับต่างๆ ซึ่งหัวข้อแรกที่เราจะนำ
ที่โรงเรียนยุพราชนะครับก็คงจะ เสร็จสิ้น วัดสวนดอกนะครับมองเคยเกิดขึ้นนะครับไม่เคยเกิดขึ้น ก็จะมีปีนี้แหละครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ยเมื่อกี้เนี่ย ไหนขอดูหน่อยที่เคยมาที่โบสถ์ เคยมาที่โบสถ์วันอาทิตย์ ก็อยากจะเชิญตัวแทนนะคะได้มาแนะนำทีม
นั่นเองเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าเราไม่อยากเกิดกรรมเกิดมีกล้อง โลกแห่งโซ
ใครไม่มีไม้กวาดในมือเก็บนี่ไงขี้ผงเยอะเลย โอเค กวาดได้หมดเลย ระวังมันหล่นลงมา
ไปกินเนาะเพื่อน
แล้วแล้วแล้วไม่กวาดเนี่ยแย่แล้วกวาดใหม่ เออ กวาดออกมาได้กวาด
เนี่ยตรงนี้ด้วยนะแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำมันก็กระเด็น
ไม่บายหน่อยเออ เออมาเอาวนกัน เออ เออ จะได้รู้ว่าทำจริง
ไม่ใช่จริงนะ
มา เออ
แล้วเหลืองให้อะไร อ๋อ
เออ เยอะๆเยอะๆเยอะๆเย้ทำหน้ามันเออทำหน้ามัน
มีท้องก่อนวัยอันควรนะครับ ก็ทำให้มีปัญหาว่าเด็กเด็กประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสอง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องออกจากกลางคันไปในวัยเรียนก็จะทำให้โอกาสที่จะได้จบการศึกษาสูงๆหรือว่าตามที่ตัวเองต้องการหรือใฝ่ฝันหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการเนี่ยนะครับก็ก็จะหายวูบไปด้วยนะครับแล้วก็เด็กที่คลอดออกมาก็ไม่มีคุณภาพนะครับเพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูนะครับแล้วก็ ทางกายภาพเองก็ไม่พร้อมที่จะ มีลูกนะครับจริงๆเราเราเราอยากให้มีลูกคนไทยเยอะๆมีลูกนะครับแต่ว่าเราเราอยากให้คนที่คลอดออกมาแล้วมีคุณภาพนะครับอีกอันก็คือ ใช้แนวทางตรงนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการและอีกอันก็คือเราจะใช้ให้เด็กเนี่ยใช้กิจกรรมในเวลาว่างเนี่ยเป็นจิตอาสาในการพัฒนาศาสนสถานนะครับก็ช่วงบ่ายวันนี้ก็เราก็จะมีเข้าไปที่วัดรวมทั้งโบสถ์แล้วก็ไปฟังธรรมทำฟังธรรมจากพระนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเป็นจิตอาสาพัฒนาศาสนสถานนะครับเรามีการถ่ายทอดกิจกรรมอย่างนี้ไปผ่าน YouTube ไปทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้เข้าใจว่าน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น คนที่ติดตามในวันนี้นะครับเฉพาะที่โรงเรียนยุพราชของเราวันนี้ก็มีเด็กๆเยาวชนจากนักเรียนในโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแปด แปดแห่งมาร่วมกิจกรรม หนึ่งพัน คนนะครับประมาณ หนึ่งพัน คนแล้วก็รวมทั้งทั่วประเทศที่เรามีการถ่ายทอดไปก็เข้าใจว่าน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น คนได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับเรามีเรามีสภาเด็กและเยาวชนอยู่ทุกจังหวัดนะครับตอนนี้กำลังมีการแก้ไขกฎหมายให้มีสภาเด็กเยาวชนทั้งระดับชาติระดับจังหวัดระดับอำเภอต่อไปก็จะมีสภาเด็กและเยาวชนในระดับตำบลด้วยนะครับก็จะทำให้เด็กๆใช้ เวลาว่างหรือว่าทำกิจกรรมที่เป็น สร้างสรรค์ในในในความคิดของเขาแล้วก็ทางผู้ใหญ่เราก็สนับสนุนให้เขาทำกิจกรรมที่ดีๆนะครับ ถ้าเด็กๆเยาวชนรู้เท่าทัน นะครับรู้เท่าทันว่าของการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเพราะวัยรุ่นเนี่ยคือก็เป็นวัยที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงจากวัยเด็กไปสู่วัยวัยหนุ่มสาวนะครับถ้ารู้รู้เท่าทันของ การเปลี่ยนแปลงของตัวเองก็จะรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของของโลกด้วยถ้ารู้เท่าทันแล้วเนี่ยเด็กก็ถ้ามีวินัยต่อตัวเองมีหลักธรรมะ เป็นเป็นหลักทางศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวก็จะไม่ไม่ไป มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับก็ก็จะทำให้ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรหรือปัญหาการทิ้งเด็กเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็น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 ประเด็นที่เราอยากจะช่วยกันประชาสัมพันธ์ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับเขามีนโยบายเด็กในวัยเรียนต้องได้รับการศึกษาทุกคนนะครับก็อันนี้อย่างน้อยก็การศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับก็ก็หนึ่งก็ no sex นะครับ คือไม่มีเพศสัมพันธ์ในวัยในวัยเรียนหรือวัยในวัยรุ่นสองถ้าจะมีก็ delay sex ออกไป เลื่อนของการมีเซ็กออกไปรอให้พร้อมก่อนให้จบจบหนังสือเรียนหนังสือให้จบแล้วมีงานทำอันนั้นคือ delay ออกไปนะครับแต่ว่าถ้ามันมีความจำเป็นหรือว่ามันพลาดไม่ได้ก็ safe sex นะครับ safe sex ก็เป็นเป็นเป็นหนทางสุดท้ายแต่ถ้ากรณีที่ตั้งตั้งครรภ์มาแล้วนะครับก็อย่าไปทำแท้งนะครับคิดถึงพมของเรานะครับหน่วยงานของเราในจังหวัดเนี่ยก็ก็ที่จะ รับรับดูแลนะครับให้คำปรึกษาเรามีบ้านพักเด็กและครอบครัวทุกจังหวัดคอยให้คำปรึกษานะครับถ้า มีท้องขึ้นมาแล้วก็ก็ปรึกษาเราโทรไปที่สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก็ได้นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มีนักสังคมสงเคราะห์คอยให้คำปรึกษาแนะนำนะครับถ้าจะ มีลูกคลอดลูกออกมาแล้วก็อย่าไปทิ้งเขานะครับฝากเราเลี้ยงดูเป็นชั่วคราวก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ก็รับกลับไปเราจะส่งนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยไป ไปให้คำแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าผู้ปกครองเนี่ยถึงบ้านถ้าเขาไม่พร้อมที่จะรับเราก็จะรับเลี้ยงดูชั่วคราวให้พร้อมเมื่อไหร่ก็รับไปหรือถ้าไม่พร้อมเลยยกให้เป็นลูกของพมเลยก็ได้นะครับเราก็จะจัดหา ครอบครัวทดแทนเช่นครอบครัวบุตรบุญธรรมครอบครัวอุปการะหรือครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อให้เด็กได้เจริญเติบโตขึ้นมาสมวัยแล้วก็เป็นคนดีเป็นคนที่มีคุณภาพของของบ้านเมืองต่อไปครับ